ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมปอนจังอาร์ตอีกเช่นเคยนะครับ ก็นะครับ อย่างแรกที่ผมจะมาพูดเลยในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนทุกคลิปเลยนะครับ <laughs> ขอโทษกันด้วยนะครับ ที่ผมหายไปนานมากเลยนะครับ นานพอไหมล่ะทุกคนนะครับ คือนั่นแหละนะก็จะเป็นเรื่องงานนะครับ เรื่องงานแล้วก็เรื่องต่างๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คือผม plan ไว้จะลงคลิปนี้นานแล้วแหละนะจะลงนานแล้วแล้วก็วาดอยู่ทำอะไรอยู่นะครับ ตัดต่ออะไรอยู่ต่างๆ ดันงานเยอะลืมนะครับ คือไม่ได้เชิงลืม แต่ไม่มีเวลามาแบบว่าเขาเรียกว่าตัดต่อแล้วก็แบบว่า ปรับปรุงคลิปคือเข้าใจว่าก่อนลงคลิปผมก็ต้องเช็คหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ก่อนที่จะลงคลิปอ่ะมันก็เช็คความผิดพลาดต่าง ๆ ด้วยนะครับ ก็คือนั่นแหละ มันก็ติดเรื่องงานต่างๆนะก็เลยทำให้การลงคลิปล่าช้าไปเป็นอย่างมากนะครับ ผมบอกเลยว่าประมาณ 3 เดือนได้นะครับ ไม่ผิดจริง ๆ นะครับ ฟังไม่ผิด 3 เดือนนะครับ บางคนที่ติดตามผมอยู่แบบว่าต่อเนื่องอาจจะคิดว่านานมากนะครับ แต่บางคนที่แบบว่านานๆแวะมาครั้งหนึ่งนะอาจจะคิดว่าแป๊บเดียว แต่สำหรับคนที่รอผมอยู่มันนานมากนะครับ <laughs> ผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับ คือไม่รู้จะขอโทษยังไงแล้วนะครับ ก็คือนั่นแหละท่านผู้ชมต้องชินกับผมหน่อยนะ เพราะว่าผมก็มีงานยุ่งจริง ๆ นะครับ แต่ก็พยายามจะทำคลิปไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนนะครับ ก็คือตามนี้นะตามนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมมีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะมาทำนั่นก็คือช่วงนี้ผมก็ทำพวกสตูดิโอทำห้องอะไรต่างๆ ให้มันเหมาะสำหรับการถ่ายคลิปนะครับ คือผมมี plan ว่าผมอาจจะเปิดหน้า ใช่ เปิดหน้า ผมรู้ท่านผู้ชมอยากเห็นหน้าผมหรอกนะ แต่ว่าก็คือจะเปิดหน้าเป็นแนวแบบว่าทำคลิปแบบเห็นหน้ากันนะครับ รู้สึกว่าฟังเสียงกันอย่างเดียวมันจะแบบว่าไม่ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่นะครับ ก็เราจะมาคุยแบบเห็นหน้ากันจะดีกว่านะครับ ก็คือเป็นห้อง คือบางทีภาพเขาเรียกว่าอะไรสตูดิโอผมอะในฉากต่างๆ มันก็ทำให้ดูดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะ ถ้าข้างหลังมันแบบว่ากลางๆ หรือว่าเละๆนี่ท่านผู้ชมอาจจะเคืองๆได้นะครับ ก็ให้มันสตูดิโอเหมือนแบบพื้นฐานมาตรฐานหน่อยให้ท่านผู้ชมเห็นว่าผมมีภูมิฐานบ้างนะครับ <laughs> ก็คือทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ การจัดแสงจัดอะไรต่างๆ ก็ถ้าผมเปิดหน้าแรกๆอาจจะไม่ได้ดีมากนะ เพราะว่าการจัดแสงอะไรอาจจะไม่เก่งนะหน้าอาจจะดำๆหน่อยนะ <laughs> ทุยก็ตามนั้นนะผมจะมีโปรเจกต์ที่ว่าจะมาถ่ายคลิปแบบว่าอัดเห็นหน้ากันแล้วก็วาดไปด้วยเห็นหน้าไปด้วยจะได้คุยกันแบบว่าใส่อารมณ์ได้เต็มที่นะ <laughs> ทุยจะมาโกรธใครตอนนี้ว่าเรา ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือวันนี้นะผมจะมาสอนการวาดผมตัวละครนั่นเองนะครับ คือไม่เชิงว่าตัวละครผู้หญิงอย่างเดียวแหละแต่คลิปนี้จะเป็นของผมตัวละครผู้หญิงนะ เพราะว่าคือหลักการเนี้ยมันใช้ได้ทุกตัวละครชายแล้วก็ตัวละครหญิงแต่ตัวละครหญิงอ่ะมันจะเห็นชัดกว่านะครับ มันจะเห็นแบบชัดเจนมากที่สุดแล้วนะกับการใช้หลักการนี้นะครับ ก็คือผมรู้ว่าบางคนอาจจะรู้แล้วหรือว่าอาจจะยังไม่รู้ก็ถ้าใครรู้แล้วก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับแบบว่าปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่รู้ก็สามารถเข้ามาแวะชมตอนนี้ได้เลยนะครับ ได้สาระกลับไปแน่นอน โอเคอย่าให้เสียเวลาเลยนะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ โอเค เปิดคลิปมาผมก็จะสร้างกระดาษเปล่าอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือกระดาษเปล่าที่ผมร่างหัวตัวละครเอาไว้แล้วนะครับ คือผมจะร่างเอาไว้แล้วแหละ เพราะว่าผมอยากจะวาดให้เสียเวลานะ เพราะว่าถ้าเรามาสอนวาดอะไรอ่ะ เราก็เน้นไปที่จุดนั้นเลยดีกว่านะครับ โอเค ผมก็จะมีภาพตัวละครอยู่3อันนะครับ ภาพหัวตัวละครอยู่4หัว ใช่ เป็นหัวที่แต่ละมุมมองแตกต่างกันนะ ทำให้ท่านผู้ชมสามารถเห็นแบบว่า มุมมองของผมที่แตกต่างกันนะครับ จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะ โอเคเลย สังเกตว่าภาพมันจะจางๆหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะ เพราะว่าผมร่างอ่อนๆเอาไว้นะ ท่านผู้ชมจะได้เห็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่วนของที่ผมจะสอนจริงๆนะ ก็คือผมนั่นเองนะครับ โอเค คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าผมของตัวละครนะครับ คือถ้าใครเคย เขาเรียกว่าอะไรอะ ปั้นโมเดล3มิติของตัวละครอ่ะ มันจะรู้ว่าจะมีหลายส่วนของผมนะ ก็คือผมหน้า ผมข้างๆ แล้วก็ผมข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพมากที่สุดนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เราจะมาวาดส่วนของหน้ากันนะครับ ผมที่อยู่ข้างหน้า ส่วนที่1 ผมจะเรียกว่าส่วนที่1นะครับ ผมที่อยู่เป็นคล้ายๆหน้าม้า พูดง่ายๆนะครับ ผมหน้านั่นเองนะครับ ที่เป็นตัวปิดหน้าผากตัวละครอ่ะ จะเป็นส่วนที่1ที่ผมจะคิดขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าส่วนที่1นั่นเอง นะ โอเค ก็จะร่างเส้นไปก่อนนะครับ คือให้ท่านผู้ชมเห็นว่าผมข้างหน้าเนี่ย มันอยู่ข้างหน้าจริงๆนะครับ ผมถึงวาดแบบว่าหลายมุมมองไง คือมุมมองหน้าอย่างเดียวมันไม่ค่อยเห็น <laughs> โอเคนะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ร่างกันไปก่อนเลย ที่ผมวาดข้างหลังอ่ะ คือเห็นป่ะ คือตัวละครที่ผมยาวอ่ะ ข้างหลังนั่นแหละ มันคือส่วนผมส่วนที่3นะครับ คือส่วนสุดท้ายเลย ส่วนข้างหลังนะครับ คือผมจะเอา3ส่วนก่อนนะครับ ไม่เอาแบบว่าหลายส่วนมาก ทำให้ท่านผู้ชมจะงงเอานะครับ ถ้ามีหลายส่วนมากกว่านี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมี3ส่วนนั่นแหละนะ ข้างหน้า ข้างๆ แล้วก็ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมวาดให้ดูเลยนะ ผมกำลังร่างผมข้างหน้าอยู่นะครับ โอเค อันไหนผมนานผมก็จะข้ามไปนะครับ เพื่อให้คลิปมันกระชับสั้นที่สุด สั้นแล้วก็ได้ใจความมากที่สุดนะครับ ผมสังเกตคลิปเก่าๆผมละ พูดอะไรอยู่ได้ก็ไม่รู้ <laughs> พูดแบบผมไม่รู้ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่านะ อาจจะชอบหรือว่าอาจจะไม่ชอบที่ผมพูดเยอะ แต่ว่ามันเป็นสไตล์ของผม ผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ ขอเวลาปรับตัวอีกนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้คลิปมันกระชับลงกว่าเดิมนะครับ ย้ำนะ ลงกว่าเดิมนิดนึง <laughs> โอเค นี่ประมาณนี้นะ ผมหน้าม้าก็ประมาณนี้ นี่คือส่วนข้างหน้า ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นภาพกันหรือเปล่านะครับ ผมข้างหน้า โอเค พอเราร่างส่วนข้างหน้าเสร็จนะครับ ที่ผมทำออกมาเนี่ยผมข้างๆก็คือผมส่วนที่2นั่นเอง ส่วนที่2จะอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมองจากมุมมองข้างๆที่ผมจะวาดหลังจากต่อไปเนี่ยมันจะรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเห็นชัดกว่านี้อีกตอนนี้มันยังเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนี่ยคือผมส่วนที่2นะครับ คือส่วนข้างส่วนที่2นะครับส่วนกลางมันจะมีข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลังนะครับคือผมยาวๆข้างหลัง มันจะแบ่งส่วนอย่างนี้ถ้าใครเคยปั้นโมเดล3มิติอะไรอาจจะรู้บ้างนะอาจจะเป็นแบบต้องแยกเป็นส่วนไปนะครับสร้างตัวละครในเกมก็ได้บางทีมันจะเห็นเป็นส่วนเลยเนาะส่วนของผมปลอยผมข้างหน้าหรือว่าผมข้างๆนะครับใช่มันจะแยกกันไปบางเกมนะที่ผมเคยสร้างตัวละครนะครับ น่าจะเข้าใจกันแหละนะไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับผมอธิบายให้บอกว่าคนที่ ไม่เข้าใจนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจเลยก็มีนะก็มาดูกันในคลิปนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนี่ยเวลาเราไม่เห็นหน้ากันอ่ะมันจะรู้สึกว่าเราใส่อารมณ์ได้ไม่เต็มที่ไง <laughs> เห็นหน้ากันดีกว่านะครับอนาคตอาจจะคลิปต่อไปหรือว่า คลิป แล้วแต่นะอาจจะทำเป็นคลิปต่อไปเป็นคลิปเห็นหน้าเลยก็ได้นะครับตอนนี้กำลังเอาของเข้าอยู่มันไม่มีโต๊ะเลยนะครับ <laughs> ถ้าถ่ายคลิปไม่รู้ถ่ายตรงไหนมีแค่เตียงนอนกับ ชั้นวางเล็กๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวค่อย โอเคดูคลิปกันดีกว่านะก็คือผมจะใส่เป็น สังเกตผมใส่ข้างหลังให้ก็คือผมยาวๆที่เราเห็นโผล่มาตรงข้างๆคออ่ะนั่นแหละคือส่วนผมส่วนที่3คือส่วนสุดท้ายเลยนะครับส่วนหลังสุดนั่นเองส่วนของผมยาวนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลอยผมอ่ะ นะจะมีข้างหน้า ตรงกลางแล้วก็ข้างหลังนะก็คือ1 2 3นะครับ โอเคอันนี้ยังไม่ค่อยเห็นภาพชัดกันมากนะครับ โอเคเดี๋ยวไปภาพต่อไปเลยเดี๋ยวผมขอร่างอันนี้ก่อนให้มันชัดก่อนนะครับภาพมันจางเหลือเกินอ่ะกลัวท่านผู้ชมมองไม่เห็น โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชัดเจนขึ้นแล้วเนาะโอเคจะมีนี่แหละประมาณนี้นะนี่ข้างหน้าเราจะสังเกตว่าเราจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับก็จะเห็นเป็นแบบกลางๆแบบว่าข้างหน้า ข้างหลังมันซ้อนกันอยู่ไงเป็น layer แบบมองจากเขาเรียกว่าอะไร front นะมองจากด้านหน้านะครับโอเคผมจะเอาเป็นด้านบนบ้างนะเป็น top view ขึ้นมาแต่ว่าไม่ top view ขนาดนั้นนะเป็น top view แบบ top view เจือนๆไปข้างหน้าหน่อยนะครับ จะทำให้ผู้ชมเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลย ก็แบบทำแบบเดิมเลยนะครับเราใส่ส่วนผมข้างหน้าไปนะครับ เราจะแยกออกจากส่วนผมข้างหลังกับส่วนผมตรงกลางนะเพราะว่าส่วนใดคือส่วนใดก็เป็นส่วนนั้นนะ โอเคเราจะร่างข้างหน้าไปนะครับ ท่านผู้ชมถ้าฟังไม่ทันหรืออะไรผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับก็คือต้องการให้คลิปมันกระชับมากที่สุดนะ <laughs> โอเค ถ้าเร็วไปก็สามารถกอกลับไปแล้ววาดตามกันได้นะครับถ้าผมเชื่อเลยถ้าวาดตามมันจะเร็วมันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไร วาดได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนใครที่ยังวาดผมไม่เป็นหรืออะไรสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆของช่องผมได้นะครับถึงจะสอนไม่ได้โหดมากแต่ว่าก็สามารถปูไปสู่พื้นฐานได้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ร่างไปเรื่อยๆเลยนะโอเค เป็นของผมเป็นสไตล์วาดเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีเสียงรบกวนหรือคลื่นอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับบางทีเป็นเสียงแบบคือไมค์มันไม่ค่อยดีนะกี่คลิปก็กี่คลิปไมค์ก็ไม่ดีอยู่ดีนะครับแต่เวลาลงคลิปจริงอาจจะไม่มีเสียงแล้วก็ได้นะผมอาจจะตัดออกนะเป็นแบบใช้ซอฟต์แวร์ช่วยให้มันออกเสียงมันก็จะไม่มีนะครับอาจจะแยกเสียงให้นะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะในส่วนของผมข้างหน้านะโอเค ผมเปลี่ยนเรื่องเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ยังคุยเรื่องไมค์อยู่เลยแม่งเข้าเรื่องกลับมาเข้าเรื่อง <laughs> โอเคนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนผมข้างหน้าท่านผู้ชมพอเห็นภาพกันบ้างหรือยังนะครับ เนี่ยก็จะแยกกันไปนะครับส่วนข้างหน้าก็คือส่วนข้างหน้านะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นส่วนผมส่วนกลาง หรือส่วนที่2นั่นเองนะครับ ก็ใส่เป็นอย่างนี้เลยคือผมว่าได้เห็นเป็น layer เลยนะเป็นคล้ายๆอะไรครับเป็น3ชั้นเลยเป็นแบบชั้นๆๆๆเลยอ่ะผมจะไม่แยกออกจากกันเลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมจะไม่ลบเส้นออกจากกันมันจะเป็นเส้นให้เห็นเป็นของแต่ละ layer นะครับแต่ละชั้นของผมนั่นเอง เขาเรียกว่าอะไรแต่ละส่วนไม่ใช่แต่ละชั้นเด้พูดผิดนะครับ นี่ ผมว่าส่วนที่2ส่วนที่2จะเป็นส่วนของข้างๆผมนะครับหรือว่าในตัวของคือท่านผู้ชมไม่ต้องวาดยาวขนาดนี้ก็ได้นะและมันแล้วแต่ทรงผมด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถใส่เป็นข้างๆไปได้แต่ว่าอาจจะเป็นสั้นๆหรือว่าไม่ยาวมากเท่านี้ก็ได้นะครับคือก็แล้วแต่ทรงผมของคนนะครับแต่ว่าก็จะมีส่วนที่2เนี่ยใส่เข้ามาด้วยนะครับ แต่จะเป็นทรงผมอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะดีไซน์ออกมาได้เลยนะครับ โอเคแต่แนะนำให้เอาทรงผมง่ายๆก่อนนะครับ เหมือนทรงผมนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ จะได้เห็นส่วนอะไรชัดเจนนั่นเอง โอเคผมก็ล่างไปลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนกลางส่วนกลาง แล้วก็ส่วนข้างหลังนะครับ ส่วนหลังก็คือส่วนปลายผมยาวๆที่เราเห็นนั่นนะ ยาวไปข้างหลังเลย มุมมองนี้ผมจะวาดไงดีเนี่ย แป๊บนึงนะเราจะลงอย่างนี้เลยนะครับ ให้เห็นนะท่านผู้ชมพอมองออกกันไหม อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่าพยายามวาดในเชิงมิติละ <laughs> หรือว่างงกว่าเดิมเนี่ย โอเคประมาณนี้นะนี่ครับ เห็นปะ จะแบ่งเป็น3ส่วนนั่นเองนะเห็นชัดเริ่มเห็นชัดแล้ว มุมข้างบนนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค จะมีส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3นะครับ นี่เสร็จแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอให้มันชัดๆวาดให้มันชัดๆหน่อยนะครับแม่งจางเกิน <laughs> โอเคพวกหน้าพวกอะไรผมจะ ย้ำเข้าไปอีกนะให้มันชัดๆนะครับโอเคท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับอันไหนยาวผมก็จะตัดนะตัดไปตัดมานะโอเค ก็คือถ้ามันยาวไปหรือว่าไม่จำเป็นต่อเนื้อหาผมก็จะตัดออกเพื่อความกระชับของคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ภาพต่อไปเลยนะครับ เนี่ยภาพนี่แหละทำให้ท่านผู้ชมเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็นส่วนของข้างหน้านั่นเองนะ ข้างหน้า โอเคเกือบลืมไปเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูด้วยนะครับว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนนะท่านผู้ชมจะได้แยกออกนะครับ เนี่ย1จะอยู่ข้างหน้า2จะอยู่ตรงกลางนะครับ และ3จะอยู่ด้านหลังสุดนั่นเองนะครับ ภาพข้างหน้าเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู1แบบ1 2โอเคแล้วก็3ไว้ด้านนี้แล้วกันนะครับ3ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพอมองออกกันใช่ไหม โอเค ข้อดีของการวาดผมอย่างนี้นะก็คือมันจะสามารถแยกผมได้ คือเราจะรู้ว่าอันไหนเป็นส่วนไหนนะไม่ใช่แค่สำหรับการสร้างแอนิเมชันอย่างเดียวหรือสร้างแบบว่าโมเดลอะไรอย่างเดียวนะมันเหมาะสำหรับการแบบว่า แยกส่วนของผมอะ คือบางคนอาจจะวาดไปเลยก็มีนะวาดไปเลยมันก็ปกติก็วาดกันไปเลยแหละผมเข้าใจแต่บางคนอ่ะ ไม่รู้ถึงข้อเนี้ยส่วนไหนเป็นส่วนไหนมันจะอาจจะทำให้แบบว่างงนะครับคลิปนี้ก็อาจจะมาเป็น ทริคเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นเคล็ดลับบางอย่างที่ทำให้ผู้ชมสามารถแยกเป็นส่วนๆได้จะได้แบบว่า บางคนอาจจะไม่ถนัดวาดแบบไปเลยไงอาจจะวาดแบบชอบแยกเป็นส่วนๆอย่างนี้ก็เป็นได้นะผมก็มาสอนเผื่อคนจะมาเอามาใช้นะครับโอเคการวาดรูปไม่ผิดไม่มีถูกนะครับขอให้มันแบบว่า ถูกหลักพอสมควรก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ วาดคนก็ต้องมองเป็นคนนะนะไม่ใช่ว่าวาดคนแล้วมองเป็นแบบ <laughs> ตัวอื่นนะ แต่ไม่มีผิดไม่ถูกศิลปะก็ เป็นสิ่งธรรมดานะครับก็วาดแล้วมีความสุขก็พอนะครับผมจะคิดแค่นี้เลยว่ารูปแล้วมีความสุขสนุกกับมันไม่ต้องไปเครียดกับมันนะเอ้ยเพื่อนวาดสวยกว่าอะไรไม่เกี่ยวนะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ควรจะมาคิดอะไรอย่างเงี้ยอนาคตที่เราฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็สวยแน่นอนนะครับ แล้วไม่มีพรสวรรค์แต่ก็มีพรแสวงแทนนะครับ นี่มีข้อดีด้วย ใครดูคลิปผมอ่ะ สามารถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสาระ โอเค <laughs> นอกเรื่องเกินไปแล้ว โอเคนะ ก็ นะครับก็จะเห็นชัดกันมากขึ้นในภาพข้างๆนะครับเห็นปะล่ะเรียงกันเลยเห็นไหม นี่แหละภาพข้างๆผมจะมาให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับเนี่ยว่าภาพข้างๆมันแบบ เห็นชัดมากเห็นปะ มีหน้ามีกลางมีหลังนะครับ ก็1 2 3ตามลำดับนั่นเอง ไม่ใช่เรื่องยากนะครับมันไม่ใช่ยากอะไรหรอกนะผมอธิบายให้มันยากไปเองแหละแต่จริงๆอ่ะ มันก็แค่แยกผมออกเป็นส่วนนะครับส่วนหน้าส่วนกลางส่วนหลังแค่นั้นเอง ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าท่านผู้ชมไปคิดเยอะนะครับลองวาดไปดูแล้วก็ ท่านผู้ชมจะเข้าใจว่า แยกมันก็ดูมันก็ดีนะมันก็ทำให้เราแยกออกว่า ส่วนไหนเป็นส่วนไหนเราสามารถจะประยุกต์ใช้กับสิ่งพวกนี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ปลอยผมใส่อะไรไปเลย เพื่อความสะดวก ในการ อะไรวะ พูดไปเลยยังจะพูดอีก <laughs> ตายผมไม่คัดบอกเลยผมไม่คัดด้วยขี้เกียจตัดต่อ <laughs> โอเค ตามนั้นนะ โอเควาดให้มันสวยๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ และผมก็จะใส่ให้มันชัดขึ้นนะครับโอเค เคยสอนไปแล้วนะการวาดโครงหน้าหรืออะไรนะครับ ก็ไปสามารถย้อนดูคลิปได้นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบใหม่ไปเลยก็ได้ อาจจะมาย้อนทุกอย่างเลยก็ได้ แต่ว่าเป็นเห็นหน้าผมไงเห็นหน้าผมแล้วก็วาดไปด้วยเรื่อยๆนะครับ จริงๆผมมี plan ที่ทำคลิปแบบอื่นอีกด้วยนะ ก็คือคลิปแบบช่องแบบอื่นๆนะที่ไม่ใช่แค่วาดรูป อาจจะเป็นเรื่องกินเรื่องอะไรก็อาจจะมาทำในอนาคตนะครับ ก็ถ้าใครมีไอเดียแนะนำก็สามารถแนะนำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองเปิดหน้าทำคลิปดูก่อนว่าจะ work หรือเปล่านะ ไม่ใช่ว่า work แบบว่าคนชอบไม่ชอบนะ ก็คือ work ในเชิงแบบว่ามันทำง่ายหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค แต่ผมอยากจะลองคลิปแบบใหม่มั่งเดี๋ยวนี้ถ้าใครเขาเรียกว่าอะไรทำคลิปแบบเห็นหน้ากันน่าจะดีกว่านะครับ พูดอย่างนี้มันก็ ไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นอารมณ์สบตากันเท่าไหร่ <laughs> นะครับ หรือว่าอาจจะเบื่อหน้าผมก็ได้พอเห็นหน้า <laughs> โอเค โอเค นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมแยกส่วนให้แล้วนะครับ 1 2 3 ตามนี้ สังเกตว่ามันจะดูง่ายขึ้นมากเลยนะครับ นี่เห็นป่ะล่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมละว่าในหลากหลายมุมมองนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะ โอเค ต่อไป เหลือภาพสุดท้ายกันแล้วนะครับ ภาพสุดท้ายก็เป็นมุมมองที่หันกึ่งข้างกึ่งข้างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องเอามุมมองนี้นะครับ มุมมองนี้เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะวาดยากนะสำหรับใครหลายๆคนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ โอเค ผมก็จะมาวาดให้ดูเลยนะ โอเคนะ เริ่มจากผมข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากผมหน้าม้าของเรานะครับ หน้าม้าแสนน่ารักของเรานั่นเอง ก็คือส่วนใหญ่ผมจะเริ่มจากส่วนหน้าก่อนนะครับ คือเราก็ต้องมาจากหน้าไปหลังนะครับ ถ้าทุกคนจะวาดไปหลังหลังมาหน้านี่มันจะแปลกๆไงถ้าเราปกติทรงผมมันวาดจากหน้าไปหลังแล้วนะ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมวาดจากหลังไปหน้ามันจะแปลกๆนะครับ ลองไปวาดได้มันจะยากกว่าเดิมนะครับ แต่อาจจะถนัดก็ได้นะบางคนนะครับ แล้วแต่ โอเค ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ปกติผมก็ไม่ได้วาดแบบชั้นๆอย่างนี้หรอก ผมวาดแบบไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เชี่ยวชาญก็สามารถวาดอย่างนี้ก่อนเพื่อฝึกตัวเองได้นะครับ แล้วค่อยมาวาดแบบ ไม่ใช้ไอ้พวกเนี้ย วาดให้รู้ว่ามันมีเป็นส่วนๆให้เลือกใช้วิธีนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านผู้ชมต้องใช้ตลอดนะวิธีนี้มันก็ไม่ใช่วิธีที่มันยากง่ายอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่า มันทำให้เราแยกอะไรได้ดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเค ผมจะวาดหน้าม้าหน้าม้า หน้าหมาหน้าม้าโอเค <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเห็นชัดเจนอยู่นะ โอเค ใส่ลวดลายไปหน่อยเพื่อความสวยงาม นะครับ โอเค ต่อไปเราเริ่มใส่ส่วน2กันเลยนะครับ คือส่วนข้างตรงกลางนั่นเองนะครับ ใส่เป็นผมยาวๆเหมือนเดิม โอเค จะได้เห็นชัดๆกันนะฮะ บางคนทำเป็นสั้นๆก็ได้นะ แล้วแต่ทรงผมเลยนะครับ บางผมอาจจะไม่มีส่วนกลางก็ได้นะ อาจจะแนะนำมีหน่อยดีกว่านะครับ จะได้ดูดีหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ทรงผมของแต่ละตัวละครที่ท่านผู้ชมดีไซน์ออกแบบมานะครับ โอเค ผมจะร่างโครงให้มันชัดๆด้วยนะ ผมลองไปดูในคลิปแล้วล่ะ เชี่ยแม่งโคตรจางเลย <laughs> นะ ตอนแรกปรับจางแล้วแหละ กะกลัวไม่เห็นผมไง พอปรับจางปุ๊บ โอ้โห มองไม่เห็นหน้าตัวละครเลย คราวนี้มองอะไรยากแล้ว <laughs> ผมก็จะร่างให้อีกรอบนึงนะครับ เพื่อความเห็นชัดเจน นี่เห็นปะ ผมนี้ก็ มุมมองนี้ก็เห็นชัดอยู่นะ เห็นชัดอยู่ เห็นชัดอยู่นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เอาทรงผมเดิมแหละ ทรงผมยาวเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะมัดจุกโชว์แหละ แต่ว่าไหนๆก็เหมือนกันแล้ว วาดให้เหมือนกันเลยดีกว่า นะครับ โอเค จะลงเส้นนะ นี่คือส่วนหลังนะครับ ส่วนที่3นั่นเอง ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค แล้ววาดให้มันมีความเป็นธรรมชาตินิดนึงนะครับ ใส่แบบเส้นที่มันไม่ค่อยจะเข้าพวกเข้าไปนะ ความที่ไม่สมดุลนั่นแหละทำให้มันภาพเป็นธรรมชาตินะครับ มันจะมีสอนเยอะแยะนะ ผมมีอะไรจะสอนท่านผู้ชมอีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปเดียวไม่พอแน่ๆนะครับ แต่ละคลิปที่ลงก็ใช้เวลานานเหมือนกัน <laughs> กว่าจะลงแต่ละคลิปโอ้ ท่านผู้ชมต้องเข้ามาดูผมเยอะ ผมจะมีกำลังใจทำคลิปมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ค่อยมีใครดูไง ก็เลยแบบ ทำไปก็ไม่ค่อยมีใครดูอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็ แต่ขอโทษคนที่รอด้วยนะครับ ก็ผมยุ่งจริงๆ ไม่ใช่อะไรหรอก มันเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรจริงๆนะ ผมก็อยากจะแบบหยุดงานทำคลิปเป็นร้อยคลิปให้ท่านผู้ชมอยู่แหละ แต่ว่า มันทำไม่ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว นะครับ พูดไปเรื่อยเสร็จแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะขีดเส้นใต้ด้วยนะ ไม่รู้ขีดทำไมนะครับ ขีดไปให้มันเห็นเป็นแบบ reference เล็กน้อยๆให้ดูนะครับ ผมจะแยกเหมือนเดิม 1 2 3 นะครับ เป็น1 ส่วนที่1อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ส่วนที่2 2สิ 2 แล้วก็3นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้เลยนะครับ แค่นี้ล่อไป20นาทีครับ <laughs> คิดดู ก็ประมาณนี้นะครับ กับการสอนวาดทรงผมอนิเมะ แบบเข้าใจง่ายนะครับ ก็คือผมจะย้ำเสมอทุกชื่อคลิปจะเป็นแบบเข้าใจง่าย เพราะมันต้องเข้าใจง่ายจริงๆนะครับ ถ้าเข้าใจยากเนี่ยคนจะแบบ เข้ามาดูแป๊บเดียวแล้วก็งง เอ้ย อะไรวะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมอ่ะ สามารถเข้าถึงการสอนแบบผมได้นะครับ ก็คือบางทีอ่ะ ผมสอนจริงจังได้นะ แบบว่าพูดจริงจังไปเลยอ่ะ ทำจริงจัง แต่ว่าผมกลัวท่านผู้ชมมาเครียด แล้วก็ท่านผู้ชมแบบว่า เอ้ย คิดว่ามันเป็นการเรียนมันจะคล้ายๆการเรียนมากเกินไปไงมันจะแบบทำให้น่าเบื่อนะครับผมก็เลยทำแบบใส่แบบความติ๊งต้องลงไปแล้วก็ความเด็กความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความไม่สมบูรณ์ของคลิปอะนะ ให้มันมีความแบบว่าเหมือนเพื่อนคุยกันนะ คือมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าทำคลิปพลาดอะไรหรอกนะ เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่ผมตั้งใจทำให้ท่านผู้ชม เขาเรียกว่าอะไร friendly กับผมอะให้แบบผมมีดู friendly กับทุกคนอะ โอเคพูดเยอะไปแล้วโอเคประมาณนี้นะครับก่อนที่ผมจะพูดไม่หยุด <laughs> ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่าง description กันได้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นใจให้ผมด้วยนะครับก็คลิปหน้าเจอกันกับคลิปอะไรก็รอลุ้นกันได้นะครับอาจจะเปิดหน้าให้เห็นเลยก็ได้นะครับก็เจอกันที่ไหนก็ทักกันได้นะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไม่รู้ว่าเห็นเปิดหน้าเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นคลิปอย่างนี้ก่อนอีกคลิปนึงหรือว่าอาจจะเห็นหน้าเลยก็เป็นได้นะครับ ขอเซตฉากก่อน <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฮู้ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะกับคลิปนี้นะครับโอเค บ๊ายบายไปละปิ้ว